สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมีซีรีส์ที่มีชื่อว่า Libromancer มาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เน้นมอนสเตอร์พิธีกรรม แล้วก็เงื่อนไขการใช้มอนสเตอร์พิธีกรรมให้ทรงประสิทธิภาพของซีรีส์นี้น่าสนใจครับ คือเป็นการว่าถ้าเกิดว่าพวกมันเนี่ยใช้เครื่องสังเวยในการอัญเชิญพิธีกรรม ด้วยการใช้มอนสเตอร์บน field มันก็จะมีการสำแดงเดชที่ได้มากกว่าเดิมนะครับและทีนี้เนี่ยผมชอบความแบบชื่อของซีรีส์นะครับผม Libromancer นะครับอันเนี้ยคาดการณ์ว่าน่าจะมาจากคำว่า Library บวกกับคำว่า Necromancer อะไรเงี้ยนะครับแล้วธีมของตัวพวกมันเนี่ยมีกลิ่นอายของความเป็นแบบว่าตัวละครตัวการ์ตูนในหนังสือการ์ตูนแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างชัดนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเท่าที่มองจากภาพ ซึ่งตอนแรกก็Libromancer เนาะมีห้องสมุดแล้วก็มีจอมคาถาคิดว่าจะเป็นพวกแบบมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับจอมเวทแทบไม่มีเลยครับผมมีแค่เล็กๆน้อยๆที่เหลือก็จะเป็นพวกเผ่าไซเบอร์สมีเผ่าไซคิกอะไรพวกนี้ตามกันมานะครับโดยที่ว่าการ์ดของซีรีส์นี้มีอยู่ 15 ใบครับผมวันนี้ก็เอาให้จบกันใน part เดียวนะครับซึ่งก็จะไล่เรียงไปเป็น monster effect มอนสเตอร์พิธีกรรมแล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักนะครับเป็นใบแรกก่อนเลยนะครับผม Libromancer Geek Boy ครับผม Libromancer Geek Boy เป็น monster effect ธาตุลมเผ่า Psychic level 3พลังโจมตีป้องกัน 800 การ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวจากบนมือของเราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเสร็จแล้วอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษ ส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับผมให้เราเอาการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Libromancer 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Libromancer Fire ครับผม Libromancer Fire เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผ่าไซเบิร์สเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับคือเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวจากบนมือโชว์ให้ฝ่ายหนึ่งดูเสร็จแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Libromancer 1 ตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมเลือกจากใน deck แล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Libromancer Magic Girl ครับผม Libromancer Magic Girl เป็น monster effect ธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 600 ป้องกัน 2,100 การ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าโชว์การ์ดมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวที่อยู่บนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดู เสร็จแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ และเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือว่าใน turn ของอีกฝั่งเราสามารถที่จะ release monster หรือก็คือสังเวยมอนสเตอร์บน field กับบนมือของเราให้มีผลรวมเลเวลเท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวครับซึ่งมอนสเตอร์พิธีกรรมตัวนั้นต้องเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer นะครับผม turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนี้สังเวยตามเงื่อนไขนั้นเสร็จแล้วให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer จากบนมือลงไปบน field ได้เลยครับนี่แค่ยังไม่เข้าเวทมนต์กับดักเลยนะครับก็ได้รู้แล้วนะว่ามอนสเตอร์บางตัวก็มีเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญพิธีกรรมมอนสเตอร์ลงมาได้เลยครับผมไม่ต้องพึ่งพาการ์ดเวทมนต์ขนาดนั้น และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Libromancer Agent ครับผม Libromancer Agent เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดิน เผ่านักรบเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 2,500 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าโชว์มอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวบนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดู เสร็จแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับก็เรียกได้ว่ามอนสเตอร์ 4 ตัวที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์ร่วมเป็นแบบนี้นี่เองครับถือว่าอัญเชิญแบบพิเศษได้ง่ายมากๆนะครับแล้วจำนวนมอนสเตอร์พิธีกรรมของซีรีส์นี้ก็ไม่น้อยนะครับเรียกว่าน่าจะการันตีได้แหละอัตราส่วนของมอนสเตอร์เอฟเฟกต์กับมอนสเตอร์พิธีกรรมน่าจะเท่าๆกันอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าอัญเชิญมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ง่ายมากๆและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของเจ้าตัว Libromancer Agent ตัวนี้นะครับคือเราสามารถที่จะเลือกการ์ด Libromancer 1 ใบที่อยู่ในสุสานของเราที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับการ์ด1ใบที่เลือกนั้นเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์นี้ในการเอาการ์ดเวทมนต์กับดักเพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วก็ให้เราเอาการ์ด1ใบที่อยู่บนมือของเราไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ครับหมดแล้วครับผม Monster Effect นะครับอย่างรวดเร็วนะต่อมาเป็นการ์ดมอนสเตอร์พิธีกรรมกันบ้างครับมอนสเตอร์พิธีกรรมตัวแรกเลย Libromancer Fire Starter ครับผม Libromancer Fire Starter เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุไฟเผ่าไซเบิร์สเลเวล 3 พลังโจมตีป้องกัน 1,800 โดยการ์ดใบนี้นะครับผมใช้การ์ดติดชื่อ Libromancer ในการที่จะอัญเชิญพิธีกรรมมันลงมานะเอฟเฟกของมันมีอยู่ 2 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญพิธีกรรมลงมา โดยการใช้เฉพาะมอนสเตอร์บน field เป็นเครื่องสังเวยนะครับตัวมันจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและจะไม่ถูกเอฟเฟกของการ์ดนั้นรีมูฟออกจากเกมด้วยครับและเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน field ในสภาพที่พลังโจมตีไม่ถึง 3,000 นะครับผมทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกนะพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 200 ครับผมเอาง่ายๆว่าถ้าเอาพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวมันพลังโจมตี 1,800 ถ้าเงื่อนไขของการใช้เอฟเฟกนี้คือการที่พลังโจมตีต้องไม่ถึง 3,000 มันก็หมายความว่าเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเวลาใช้เอฟเฟกก็จะเป็นการปั๊มพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ไปเรื่อยๆถึง 3,000 ปุ๊บนะครับพลังโจมตีของไอ้ตัวนี้ก็ไม่เพิ่มแล้วว่างั้นนะและการ์ดใบต่อมา Libromancer Mystic Girl ครับผม Libromancer Mystic Girl เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล 4 พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 2,100 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้การ์ดติดชื่อ Libromancer ในการอัญเชิญพิธีกรรมมันลงไปเอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่างนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อัญเชิญพิธีกรรมด้วยการใช้เฉพาะมอนสเตอร์บน field นะครับตราบใดที่มันยังอยู่บน monster zone นะมอนสเตอร์พิธีกรรมบน field ของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งครับผมนี่แม้ว่าไอ้การ์ดบางใบที่เห็นเมื่อกี้แล้วนะครับจะเป็นมอนสเตอร์ที่แบบว่าใช้เอฟเฟกต์อัญเชิญพิธีกรรมได้มันก็สามารถสังเวยจากบนมือได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามองจากเอฟเฟกต์ที่ 1 ที่เงื่อนไขน่าจะร่วมๆกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้มอนสเตอร์บน field อย่างเดียวในการอัญเชิญพิธีกรรมอย่างเงี้ยมันก็จะเก่งกว่าเนาะใครจะเล่นเนี่ยผมก็อาจจะแนะนำว่าอัญเชิญมอนสเตอร์ลงไปบน field เยอะๆและทีนี้เอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้บ้างนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวครับผม จนกว่าจะจบ turn พลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็นศูนย์และเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีกำกับนะครับว่าหลังจากใช้เอฟเฟกนี้แล้วโจมตีไม่ได้อะไรเงี้ยคือยังไงก็ตามแล้วเนี่ยพลังโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นศูนย์ปั๊บเราก็เชือดอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Libromancer Death Broker ครับผม Libromancer Death Broker เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 6 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้การ์ดติดชื่อ Libromancer ในการที่จะอัญเชิญพิธีกรรมมันลงมันนะเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าใช้เฉพาะมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ในการอัญเชิญพิธีกรรมมันลงมาแล้วก็การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงครับผมบ้าบอคอแตกพลังโจมตีเองก็ไม่ได้น้อยๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเชียร์นะครับผมให้การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญด้วยเงื่อนไขนี้นะครับมันจะได้ตีอีกฝ่ายหนึ่งได้จุกๆไปเรื่อยๆ และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าในช่วง main phase ของเราเลือกการ์ดกับดักติดชื่อ Libromancer 1ใบจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราครับแล้วเอฟเฟกที่3นะครับใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกัน ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้จากการต่อสู้ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว เอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับ และการ์ดใบต่อมา Libromancer Fire Burst ครับผม Libromancer Fire Burst เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุไฟเผ่าไซเบิร์สเลเวล 7 พลังโจมตีป้องกัน 2,800 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้การ์ดติดชื่อ Libromancer ในการที่จะอัญเชิญพิธีกรรมมันลงมานะเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ใช้เฉพาะมอนสเตอร์บน field ในการที่จะอัญเชิญพิธีกรรมมันลงไปแล้วก็มันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ความเสียหายนั้นจะกลายเป็น 2 เท่าครับ และเอฟเฟกที่2นะครับคือใน 1 Battle Phase การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ได้ 1 หรือ 2 ครั้งเลยครับ และเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้มอนสเตอร์ประกาศโจมตีปุ๊บ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer 1ตัวในสุสานของเรา remove ออกจากเกม เสร็จแล้วเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ตัวนี้ 200 ครับ ทีนี้ก็มาดูการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างนะครับการ์ดเวทมนต์ใบแรก Libromancer Origin ครับ Libromancer Origin เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่3เอฟเฟกต์นะครับผม โดยที่ว่าเอฟเฟกต์ที่ 1 เมื่อเรามีการหงายใช้งานแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Libromancer 1 ใบจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราเอฟเฟกต์ที่2 มอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer บน field ของเรานะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 100 คูณจำนวนเลเวลของมันครับ และเอฟเฟกต์ที่ 3 สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมของเราถูกอัญเชิญพิธีกรรมลงไปบน field ได้สำเร็จปุ๊บเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับ และการ์ดใบต่อมา Libromancer Rising ครับผม Libromancer Rising เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะ เมื่อเรามีการเปิดหงายใช้งานแล้วเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Libromancer 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ โดยการ์ดที่จะเอาจาก deck เพิ่มขึ้นมาบนมือนี้นะครับมีเงื่อนไขแค่ว่าการ์ดใบนั้นจะต้องไม่ได้อยู่บน field ตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 ใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเรามีมอนสเตอร์พิธีกรรมอยู่บนมือ โดยเป็นตัวติดชื่อ Libromancer นั่นแหละนะครับก็ให้เรา release มอนสเตอร์บน field กับบนมือของเรารวมเลเวลให้ได้เท่ากับมอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมายตัวนั้น เท่ากับหรือมากกว่าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วพอสังเวยปุ๊บอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวนั้นจากบนมือลงไปบน field ได้เลยครับ โดยที่ว่าอันนี้ก็ย้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่หน่อย ก็เน้นใช้เครื่องสังเวยจากบน field นะครับ ยกเว้นสถานการณ์จวนตัวแบบต้องมีมอนสเตอร์ standby บน field อะไรเงี้ยนะ สังเวยจากบนมือก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ และการ์ดใบต่อมา Libromancer Realize Libromancer Realize เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยก็คือว่าเราสามารถเอามอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer 1 ตัวบนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดู เสร็จแล้วให้เราอัญเชิญ Fire Token 1 ตัวลงไปบน field ของเรา โดยเจ้า Fire Token นั้นนะครับจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สธาตุไฟเลเวลเท่ากับไอตัวที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเมื่อกี้นะครับ และพลังโจมตีป้องกันของมันก็จะเป็นศูนย์โดยเจ้าโทเค็นที่ถูกอัญเชิญมานี้นะครับผมตราบใดที่มันยังอยู่บน field นะ เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อ Libromancer เท่านั้นครับ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Libromancer Realizing ครับผม Libromancer Realizing เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรม การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมใบนี้เอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer นั่นแหละนะครับ โดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะ สมความเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนั่นแหละครับ เมื่อใช้แล้วก็ทำการ release monster บน field กับบนมือของเรานะครับ เพื่อรวมเลเวลให้ได้เท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมาย โดยเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer นะครับ พอ release เสร็จแล้วก็ให้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer ลงไปบน field ของเราได้ 1 ตัวนะครับ โดยที่ว่ามีการเฉพาะเจาะจงเล็กน้อยด้วยครับ ว่าถ้าเราใช้ตัว Libromancer Fire Starter บน field ของเราในการเป็นเครื่องสังเวยอัญเชิญพิธีกรรมนะครับ แล้วเราอัญเชิญตัว Libromancer Fire Burst ลงมาเนาะ ตัว Libromancer Fire Burst นะครับ ก็จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดและไม่ถูก remove ออกจากเกมด้วย และการ์ดใบต่อมา Libromancer Affected ครับผม Libromancer Affected เป็นการ์ดกับดักธรรมดา การ์ดกับดักชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Libromancer 1 ตัวที่อยู่บน field ของเรา แล้วก็เลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวนะครับ มอนสเตอร์ของเราที่เราเลือกนะครับ เอากลับขึ้นมือของเจ้าของมา เสร็จแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนี้ให้เอามาควบคุมบน field ของเราครับ โดยมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเอามาควบคุมนะครับผมจะควบคุมถาวรได้ก็ต่อเมื่อไอเอฟเฟกที่เลือกมอนสเตอร์บน field ของเรานั้นนะครับ เราเอามอนสเตอร์พิธีกรรมกลับขึ้นมือนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พิธีกรรมแล้วก็มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเอามาควบคุมนั้นนะครับจะอยู่กับเราไปจนกว่าจะจบ End Phase เท่านั้นนะ พอจบ End Phase ปุ๊บก็กลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับผมอ่ะอย่างน้อยก็ไม่ได้กลับไปที่ field ของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม ก็อาจจะป่วนๆอีกฝ่ายหนึ่งได้ประมาณหนึ่งครับ และการ์ดใบต่อมา Libromancer Interfere ครับ Libromancer Interfere เป็นการ์ดกับดักธรรมดา การ์ดกับดักชื่อนี้ใช้งานได้เพียง turn ละใบนะครับ เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์มอนสเตอร์เวทมนต์กับดักปุ๊บ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรม1ตัวติดชื่อ Libromancer บน field ของเรานะครับ เอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของมา แล้วทำให้เอฟเฟกต์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้มานั้นไร้ผล หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วเลือกมอนสเตอร์ Libromancer 1ตัวบนมือหรือในสุสานของเราก็ได้ครับ เอามอนสเตอร์1ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้าย Libromancer Prevent ครับผม Libromancer Prevent เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง การ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้นะครับมี2เอฟเฟกต์ดังนี้เอฟเฟกต์ที่1เลยนะครับก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Libromancer อยู่ ให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา1ตัว ใน turn นั้นนะมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่น Synchro Exceed หรือลิงก์ได้เลยครับแหมคือถ้าเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็ใช้เป็นวัตถุดิบอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ไม่ได้นะ <laughs> ก็คล้ายๆประมาณนั้นเนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือใน End Phase ของเราหรือ End Phase ของอีกฝ่าย ถ้าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer อยู่ ให้เอาการ์ดใบนี้ส่งจากบน field ลงสุสานไปครับผมนะเรียกว่าต้องมีคนกุมบังเหียนนะครับถ้าไม่มีมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Libromancer ปุ๊บการ์ดใบนี้ก็ยืนไม่ยาวนะเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็จะอดใช้งานไป ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ 1 ผมว่าดีนะ ในการที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสมัยเนี้ยการจัดการ์ดแล้วก็ให้มี Extra Deck เป็น Monster Synchro Exceed Fusion อย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ หรือกระทั่ง Link อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์ที่ 1 มันสามารถบล็อกการอัญเชิญเหล่านั้นได้ ผมว่าก็เป็นการ์ดที่สร้างความได้เปรียบให้เราอย่างมหาศาลเลยครับผม ก็หมดไปนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักติดชื่อ Libromancer นะซึ่งการ์ดมันอย่างที่บอกผมชอบความแบบมีกลิ่นอายลายเส้นของแฟนตาซีนะครับแล้วเอฟเฟกต์ของพวกมันก็น่ารัก support ซีรีส์ของพวกมันเป็นกันเองได้ดีมากนะครับเล่นกับมอนสเตอร์พิธีกรรมกันเป็นหลัก แล้วก็มีการ์ดเวทมนต์กับดักอย่างเงี้ยมา support ในส่วนของพวกแบบการเล่นกับมอนสเตอร์พิธีกรรมได้ดีงามครับใครมีความคิดเห็นอะไรใครเคยเล่นใครไม่เคยเล่นนะครับผมรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์มาบอกหมูเก่งกันบ้างเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ